ผู้ให้ผู้ให้ ผู้ให้กับคนบับ ผู้ให้ พ่อ พ่อไปถ่ายดิ
ไม่เป็นไร
อันนี้วิดีโอ ถ่ายแบบ
คะ ไว้
ของยิ้ม อันนี้พูดได้วิดีโอ เย้ พูดถึงความรู้สึก
เดี๋ยว
ช่วยได้
one two three
ส่งเสียงไปถึง Elder เอ Elder เจริญเขตบอกบัพติศมาแล้วนะ จะรับไปไหน
อ่ะเดี๋ยวถือวิดีโอเดี๋ยวจะไปถ่ายเฉพาะ
โอเค ถ่ายสองคนหงใช่ไหม แล้วยังวิดีโออยู่ใช่ไหม หง โอเค กล้องนี้จะถ่าย